เอ๋ ปารีณาเดือด ฟาดพระเอกคนดัง เอ๋ ปารีณาได้ออกมาโพสต์ฉะซี ศิวัฒน์เอาไว้ว่า นโยบายและการทำงานต่างๆของรัฐบาลจะสำเร็จได้ ขึ้นอยู่กับปัจจัยและสิ่งแวดล้อมประกอบด้วย วันนี้ลองถ่างตาดูเศรษฐกิจทั่วโลก ถ่างตาดูจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลก เราไม่ได้อยู่บนสภาพที่ปกติ และไม่ได้เป็นที่ไทยที่เดียว อเมริกาแบทพิตไม่คิดฟ้องไบเดน เศรษฐกิจสหรัฐพังยับเยิน มีคนเสียจากโควิด สิบเก้า ทุกวัน เมื่อซีบอกอยากฟ้องลุงให้ฟ้องเลย ฟ้องเรื่องอะไร อย่ามาพูดลอยๆ อุจาด จะโดนฟ้องกลับ เป็นดาราต้องดูข่าว ไม่งั้นไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ลุง กระทรวงสาธารณสุข หมอแพทย์พยาบาลทุกคนทำงานหนักมาก เพื่อแก้ปัญหาช่วยเหลือ และเยียวยาไปขนาดไหนแล้ว ทุกภาคส่วนช่วยกันต่อสู้กับวิกฤตไวรัส โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงมาอย่างต่อเนื่องด้วย ดูข่าวด้วย เป็นดารา หล่อและต้องฉลาดด้วย ต้องมีสมอง ไม่ใช่มีแต่ตามภาพ สาเหตุเนื่องมาจากเหล่าคนบันเทิงได้ออกมาแสดงความคิดเห็น หรือการ call out เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างหนักในประเทศไทย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีรายชื่อของพิธีกรชื่อดัง อย่างซี ศิวัฒน์ หลังจากเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า ผมฟ้องคุณบ้างได้ไหม เพลงที่คุณบอกว่าเราจะทำตามสัญญา กราบเรียนถามว่าแบบนี้เป็นเท็จไหม ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์กันเพียบ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ ดอท คอม